ไว้ไม่เอาสิคะ ไหนกินอะไรคะขึ้นไปไหน
ไป
ไปเนาะกินอะไรคะ
กิน
ไหนเน้นไหนโชว์เขาถึงสิเน้นอยู่ไหน
เอา เนี่ย
จะนอนแล้วใช่ไหมคะ
อาค่ะ
นอนยังไงไหนนอนไหนทำท่านอนดิ ไหนนอนยังไงเออเอเออย่างเงี้ยเหรอ bye bye ก่อน bye bye ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ อุ้ยเดี๋ยวแว่นตาปะปุกลวงเนาะ bye bye เหรอ เอ้ยตรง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  เอ้ยตึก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  เอาล่วงแล้วล่วงแล้วเอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา โอ เค
คุณเชอร์โบนิต้านะคะ
อ๋อ อืม อืม อืม
ขั้นอวัยวะตามหลักจิตวิทยาของฟรอยด์ครับ วันนี้อ้วนกินเก่งใช่วันนี้อ้วนกินเก่งกระเป๋าสวยมากคุณฮิปปี้ขอบคุณค่ะชอบไอเดียทรงผมมากในแต่ละวัน มีแต่คนชอบผมวันนี้นะ กระเป๋าน่ารักมากซักได้ไหมคะ ซักได้มันเป็นผ้านะแต่ว่าแนะนำให้ใช้ไปก่อนจนกว่าแบบว่ามันจะสกปรกไม่ไหวเงี้ยแล้วค่อยซักทีเดียวแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ส่งซักแห้ง อะไรอ่ะ
กอล์ฟเหรอ มาจากสนามกอล์ฟเหรอ
นั่นน่ะสิแต่เสียงเหมือนระเบิดเลยนะ เสียงมันไม่เหมือนลูกกอล์ฟ มามิจะมีรอบกระเป๋ามาอีกไหมไม่มีแล้วว่าค่ะคุณนาดาวขอโทษด้วยนะคะ เพราะกระเป๋ามันเป็นผ้าเนอะแล้วก็ตอนที่ได้ไปใหม่ๆเนี่ยทรงมันยังดีอยู่ถ้าสมมติว่าเอาไปซักบ่อยๆเข้าเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ มันอาจจะทำให้กระเป๋ามัน นิ่มไงมันเป็นผ้ามันจะนิ่มลงแล้วมันอาจจะไม่ได้ทรงเหมือนตอน <laughs> ทำไมไอวามันดูลอยไปแล้ว <laughs>
อะไรอย่างนี้
หรือว่าถ้ามันเลอะนะแนะนำให้ซักเป็นจุดๆเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบว่าน้ำยาทำความสะอาดอะที่สมมติมันจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดเผื่อว่าเวลาเราทำเสื้อผ้าเลอะ ระหว่างวันอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นเหมือนปากกานะเล็กๆมันขายในท็อปมีนะในท็อปในบิ๊กซีอะไรเงี้ยยี่ห้อไฮยีนลองไปดู
เฮ้ยอันนี้เขาเป็นรูปหมูเด้งเนี่ย
ใช่ เดี๋ยววันนี้พี่ชายก็เป็นหมูเด้งกลับบ้านเหมือนกัน
หมูเด้ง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 
คือปกติของแบบเนี้ยเราจะหาได้จากญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ที่ไทยมีแล้วนะเป็นแบบว่าลิควิดทำความสะอาดเสื้อนะ
อ่ะบอแบ
ก็เอาอันนั้นมาทำความสะอาดเป็นจุดๆดีกว่าแล้วถ้าสมมติว่ามันเลอะมากไม่ไหวแล้วก็ค่อยซักทีเดียวนะคะ
อ่ะไปฝึกก่อน
คุณอุบลบอกว่าได้รับกระเป๋าแล้วนะคะ
อ่ะช่วยกันช่วยกันช่วยกันกด
กระเป๋าเราซื้อตีนตุ๊กแกมารีดติดด้านในตรงกลางอ๋อการมิจฉาชีพ
หมู
<laughs> โอเคก็เป็นการ create เพิ่มเติมเข้าไป อ๋อเล่นนาฬิกาพ่อ
อ่ะใส่บอแบให้มองนะ
อยากได้เสื้อน่ารักของสี่แฝดค่ะ
อ้ำ เสื้อ แปดน่ารักมาก อะไรนะ
กระเป๋าสีดำอะไรอะ ทำกระเป๋าสีดำเพิ่มค่ะใช้ลุยๆได้บ้านนี้แบกของลูกเยอะ <laughs> คุณแอน มีแต่คนอยากได้กระเป๋าค่ะมามีทำอีกรอตั้งนานมามีเปิดขายไม่ถึง3 นาทีหมดมาอีกเธอค่ะได้โปรดคุณกนกวันนะคะ เอาผงซักฟอกซักแล้วแปรงขัดได้ไหมคะได้ค่ะขัดเป็นจุดๆนะแนะนำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าซักเข้าไปทั้งใบเลยอ่ะ
อืม
ไอไม่อยากให้ทรงมันเสียเดี๋ยวมันจะแบบผ้ามันนิ่มแล้วมันจะเสียทรงไง อันนี้อ้อก็ยังไม่เคยซักเหมือนกันนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสภาพตอนนี้